สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่รายการมังสวิรัติที่ดีที่สุดเพื่อหยุดการกินเนื้อสัตว์นะฮะกับรวมพลังมังสวิรัติ
หยุด มังสวิรัติค่ะ
รวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมารวมงาน รายการนี้ครับผม
ถ้าเกิดว่าเจอเราสองคนนะคะคุณผู้ชมคุ้นหน้าคุ้นตากันทีเดียวนะคะรักสัตย์ศิลักษ์ค่ะ
ครับผมเก่งไกรวิทย์นะฮะรายการนี้ออกอากาศมาตั้งแต่ประมาณต้นปี 2558 นะครับเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านเพราะว่ารายการนี้ทำให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ถือว่าเป็นการร่วมทำบุญสร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามชมเราแล้วก็รวมพลังมังสวิรัตินะคะได้3วันต่อสัปดาห์ด้วยกันนะคะผ่านทางช่องดาราเดลี่นั่นก็คือวันจันทร์วันเสาร์บ่าย 3:45 เจอกันแน่นอนพฤหัสบดีตื่นเช้าสักนิดหนึ่งตี 5ค่ะ
ใครกินเนื้อสัตว์พวกเราไม่กินสัตว์อยู่บนดินพวกเราไม่ทานบินอยู่บนฟ้าไม่ใช่อาหารพวกเราไม่ทานพวกเราไม่กินจะอยู่ใต้ดินหรือจะอยู่ในน้ำเราไม่คุกคามนำเขามากินไม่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 กินโว้ ย รายการของเรานะความยาวประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับต้องขอบคุณสำหรับดาราเดลี่ชาแนลนะฮะแล้วเราก็ไปออกอากาศย้อนหลังฮะทาง YouTube ด้วยนะครับเพียงแต่พิมพ์คำว่ารวมพลังมังสวิรัตินะฮะแล้วก็กดอัปเดตจะมีตอนใหม่ๆไหมท่านได้ชมนะแต่ละตอนนี้นอกจากจะมีการแนะนำเรื่องของร้านอาหารมังสวิรัติแล้ว
รวม ค่ะก็จะมีเรื่องของสุขภาพด้วยซึ่งสุขภาพเนี่ยสำคัญจริงๆเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนป่วยเนี่ยปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นพอๆกับคนที่เข้ามากดแฟนเพจกดไลค์ในแฟนเพจเราเข้ามารู้จักเราได้ค่ะรวมพลังมังสวิรัติแล้วก็คอยติดตามกันว่าเรานั้นมีกิจกรรมที่ไหนอย่างไรบ้างนะคะ
ยังมี ครับ นะ ครับ แหม่ คุณลักษณ์บอกว่าคนที่ไม่สบายนี่มีจำนวนเพิ่มขึ้นเหมือนกับคนที่มากดไลค์ในแฟนเพจรวมพลังมังสวิรัติก็มากขึ้น
ก็มากขึ้น <laughs>
4 เดือนที่ผ่านมานะครับตอนนี้มีตัวเลขคนกดไลค์อยู่ประมาณ 2,000 นะอาจจะสู้กับแฟนเพจอื่นเขานะฮะยังไม่ค่อยได้ที่เขามีคนกดไลค์ทีเป็นล้านๆนะฮะแต่เราถือว่าเขาบอกว่าคนหนึ่งคนเนี่ยที่มาทานเจหรือทานมังสวิรัตินะฮะหนึ่งชีวิตที่มาทาน
ค่ะ รวมๆ 2,000 แล้ว ค่ะ ค่ะ หมื่นชีวิตรอดตาย
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามี 2,000 ที่มาทาน คนรอดตายนี่เป็น
โอ้โห คูณเข้าไป
นะสัตว์รอดตายนี่เป็นล้านเลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนอกจากเราจะมีการทำรายการแล้วนะครับเราก็ยังไปรวบรวมเอาบรรดาคุณลักษณ์ไปเจอมามั่งไหมฮะคลิปเนี่ย
โอ้โหเยอะแยะทีเดียวแล้วก็ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าจะชมกันนะคะไม่จำเป็นเฉพาะในแฟนเพจเราตอนนี้จะชมที่ไหนก็ชมได้แต่ชมอย่างเดียวไม่พอชมแล้วต้องแชร์พอชมแล้วต้องแชร์ไม่พอเท่านั้นชมแชร์จากนั้นเสร็จแล้วจะต้องชดเชยโดยการที่ไม่เบียดเบียนชีวิตเขาอีกเลย
ครับ ครับ
มังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมารวมงาน
เลี้ยงหมาแต่ฆ่าหมูอยากถามหมูทำผิดอะไรเลี้ยงปลาแต่กินปลาคิดว่าชาติหน้าจะเป็นปลาไหมฆ่าไก่เอาเนื้อใส่บาตรทำบุญแต่พลาดครั้งยิ่งใหญ่ถ้าฆ่าฉันกินคงคิดว่าฉันเต็มใจจับโยนลงหม้อจะขอชีวิตยังไงฉันพูดไม่ได้เพราะฉันมันไม่ใช่คน
แล้วเราจะพยายามหาของขวัญของที่ระลึกให้ท่านนะฮะถ้าหากว่าท่านนั้นมีส่วนร่วมกับรายการของเรานะครับทำได้หลายทางไม่ว่าจะเป็นการส่งคลิปสร้างแรงบันดาลใจในการรับประทานอาหารเจ อาหารมังสวิรัติเล่าประสบการณ์ของตัวท่านหรือคนที่รู้จักก็ได้ที่เขาทานแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นยกตัวอย่างเช่นอย่างผมเนี่ยนะฮะทานได้2
ค่ะ
เดือน2 เดือนเท่านั้นนะฮะตอนนี้ก็น่าจะประมาณ3 เดือนกว่าๆ4 เดือนสิ่งที่ผมพบกับตัวผมเลยก็คือประสบการณ์ในเรื่องการตื่นนอนขึ้นมาแล้วสัมผัสได้ว่าใบหน้าเนี่ยคือไม่มันแผลบมันเยิ้มนะฮะนี่เรื่องที่หนึ่งนะ
ในแฟนเพจสังเกตได้นะคะเดี๋ยวจะทยอยนำรูปเก่าๆคุณเก่งนะคะกับรูปปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันแล้วหลายคนเห็นเลยว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ครับ คุณผู้ชมครับคือคุณรักเนี่ยนะฮะแกเป็นคนที่จะเก็บข้อมูลมีภาพเก่าๆผมเนี่ยเอามาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าหลังจากที่ผมรับประทานมังสวิรัติแล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับตื่นเช้ามาหน้าไม่มันรอยหลุมสิวที่ใบหน้าเกิดการตื้นขึ้นมาผมก็งงเหมือนกันว่าเป็นไปได้ยังไง แต่ก็เป็นไปแล้วนะฮะน้ำหนักฮะจากเดิมประมาณ97กิโลกรัมจะแตะ100อยู่แล้วนะฮะไปติดเบรกเอาเมื่อตอนเริ่มทานมังสวิรัติเมื่อเดือนมกราคม
อ๋อ ค่ะ
น้ำหนักลงลงลงอย่างรวดเร็วนะฮะแต่ร่างกายไม่อ่อนเพลียนะฮะเหลือประมาณ 87 86 กิโลกรัม เป็นไปได้ครับภายในระยะเวลาแค่2เดือนนี่คือประสบการณ์ในเรื่องของร่างกายเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังไม่นับ
เรียกได้ว่ามังสวิรัติให้แบบนี้เลยคุณผู้ชมมังสวิรัติให้สุขภาพมังสวิรัติทำให้คุณนั้นได้บุญกุศลและที่สำคัญมังสวิรัติทำให้เงินของคุณไม่รั่วไหลไปไหนเลยเพราะคุณเก่งใช้มังสวิรัติอย่างเดียวถึงได้เนรมิตร่างแบบนี้ออกมาได้
ครับ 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 คุณใช้คำว่าเนรมิตดีคุณไม่ใช้คำว่าอวตารนะฮะ
รวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงาน เกิดคำถามแล้วแปลกใจไถ่ชีวิตโคได้แต่ทำไมกินเนื้อกินมังทำไมต้องรอวันพระกินมังแล้วนะทำไมต้องรอวันเกิดวันเกิดก็ฆ่าวันพระก็ฆ่าเห็นพระเดินมาก็ใส่อาหารบาปไปแก้บนเปิดกิจการกระทั่งแต่งงานก็มีแต่การฆ่างานศพอยากขึ้นสวรรค์แต่ฆ่าสัตว์กันมาเป็นอาหารกันใหญ่ทำไมตายแล้วสัตว์ต้องตายด้วยบุญสุดท้ายไม่ช่วยแล้วคุณจะเหลืออะไรทำไมตายแล้วสัตว์ต้องตายด้วยบุญสุดท้ายไม่ช่วยแล้วคุณจะเหลืออะไรบุญก็ได้ร่างกายก็แข็งแรงบุญก็ได้ร่างกายก็แข็งแรงถ้าอยากเปลี่ยนแปลงแนะนำว่าให้กินมัง
ดีคุณไม่ใช่คำว่าอวตารนะฮะเอาละครับการรวมพลังมังสวิรัติของเรานั้นมีวัตถุประสงค์3ประการจำง่ายๆนะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์ในด้านของการเมืองเราไม่ได้ทำงานเพื่อผลประโยชน์ในเชิงธุรกิจ 100% แต่เราทำควบคู่กันฮะการทำอาชีพเป็นเรื่องของทางโลกแต่การทำความดีเป็นเรื่องของบุญกุศลที่ใช้ไปทุกภพทุกชาตินะฮะเรามาร่วมกันสร้างความดีผ่านรายการนี้
ค่ะ
วัตถุประสงค์มี3ประการง่ายๆครับคือ1เราทำขึ้นมาเพื่อเพิ่มปริมาณเพิ่มอีกนะฮะจากเดิมมีอยู่แล้วเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นอีกเพิ่มปริมาณของร้านอาหารผู้ประกอบการอาหารเจอาหารมังสวิรัติแล้วตอนนี้เราเพิ่มได้จริงๆนะมีคนโทรมา
ใช่แล้วค่ะ โอ้โห ออกรายการคุณผู้ชมเมาส์เลยออกรายการกันสดๆเนี่ยนะถึงต่อให้เป็นเทปก็จริงแต่พอเทปออกอากาศปุ๊บคนโทรเข้ามาเลยแล้วบอกว่าตัวเองนะกำลังคิดอยู่ว่าจะเปิดร้านอาหารที่ขายเนื้อสัตว์แต่เผอิญมาเห็นคุณเก่งพูดมาเห็นคนในรายการเยอะๆปรากฏคุยกันถึงเรื่องมังสวิรัติเห็นหน้าตาอาหารมังสวิรัติเห็นมีการเผยแพร่อาหารมังสวิรัติปรากฏโอ้โหคุณผู้ชมเปลี่ยนเลยโทรมาบคุณเก่งเนี่ยเป็นคนรับสายนะคะแล้วบอกเลยว่าตัดสินใจใหม่แล้วเปลี่ยนเลย
ครับ ฮะ ครับ ครับ ใช่ครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งฮะเขาอยากจะทำร้านขายไก่ย่างอยู่แถวราชบุรีนะฮะบอกว่าไก่ย่างเนี่ยตอนนี้แหมกำลังฮิตเลยนักท่องเที่ยวจะต้องทานพวกส้มตำไก่ย่างกันเยอะมากกะจะเปิดร้านขายไก่ย่างโทรมาหาผมผมบอกว่าขายไก่ย่างเนี่ยอาจจะได้เงินนะแต่เป็นเงินที่จะมีบาปเนี่ยติดไปด้วย
ค่ะ
อันนี้ต้องขออภัยถ้าหากว่าร้านไก่ย่างชมอยู่แต่เราก็ ลองคิดถึงเหตุและผลดูนะฮะแล้วผมก็เล่าให้เขาฟังว่าถ้าคุณนั้นเปิดเป็นร้านอาหารที่เป็นมังสวิรัติเนี่ยคุณจะได้ทั้งเงินได้ทั้งความสุขได้ทั้งบุญกุศลเพราะว่าอาหารมังสวิรัตินั้นไม่เบียดเบียนชีวิตใครเลยจึงไม่สร้างเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มเมื่อไม่มีเจ้ากรรมนายเวรเพิ่มเจ้ากรรมนายเวรเดิมที่มีอยู่ตั้งแต่ชาติที่แล้วได้รับบุญกุศลท่านก็จะเปิดทางให้อภัยคุณไปเรื่อยๆก็ค่อยๆลดลงลดลงชีวิตคุณก็จะมีแต่ความสุขเบิกบานและเมื่อชาตินี้คุณไม่สร้างเพิ่มชาติหน้าคุณก็จะไม่มีหนี้สินไม่มีเจ้ากรรมนายเวรตามคุณไปเพื่อที่จะไปทวงคุณคืน
อ๋อ อิ่มนี้ไม่มีใครตายอิ่มนี้ไม่เป็นหนี้ใครสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ไม่ใช่อาหารเธอค่ะฉันทานคงคิดว่าฉันเต็มใจรักคุณและสุขใจช่วยชีวิตสัตว์ได้ช่วยกันมากินมัง
รวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหาร รวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงานรวมพลังมังสวิรัติเพราะชีวิตสัตว์และไม่ใช่อาหารรวมตัวกันผ่านแฟนเพจกดไลค์กันเสร็จแล้วชวนมาร่วมงาน
นะฮะ
คุณเก่งคะว่าแต่ว่าวันนี้บรรยากาศแบบนี้เราอยู่กันที่ไหนกันเอ่ย
โอเค ต้องบอกว่านะฮะตลอด4 เดือนที่ผ่านมานี่เราไม่ได้หยุดเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
เรามาดูการทำงานของเรานะครับครั้งแรกที่เราเปิดตัวรวมพลังมังสวิรัติเราได้มีการมาเสนอโปรเจกต์แล้วก็ได้รับโอกาสที่ดีจากตลาดพูนทรัพย์ซึ่งท่านผู้บริหารนี่ต้องบอกว่ามีวิสัยทัศน์แล้วมีมุมมองในเรื่องของการทำความดีร่วมกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทำกิจกรรมเพื่อสังคมจัดงานรวมพลังมังสวิรัติครั้งที่1ขึ้นมาครับแล้วก็มีการเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนมาตักบาตรมังสวิรัติทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้าโดยทำเป็นประจำและต่อเนื่องงานครั้งที่1ประสบความสำเร็จเราจัดที่อาคารตลาดสดที่ตลาดพูนทรัพย์จากนั้นเราก็เดินทางไปจัดครั้งที่2
ค่ะ ใช่ค่ะเราไปจัดงานกันที่เดอะไนน์พระราม 9ค่ะคุณผู้ชมคะโอ้โหอันนี้เป็นที่โอ้โหฮือฮามากเพราะว่ามีคนเนี่ยเริ่มรู้จักเราแล้วแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างที่คุณเก่งบอกว่าเราเริ่มต้นจากที่พูพูนทรัพย์นะคะ
ครับ ครับ
และพูนทรัพย์นี่เองนะคะ ก็พูนทรัพย์น่ารักมาก เพราะว่าเดินทางไปที่เดอะไนน์ด้วยก็เหมือนไปเยี่ยมเยียนกัน
ครับ
เพราะว่ากลายเป็นว่ามังสวิรัตินั้นเป็นสิ่งที่ทำโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเธอฉันเธอฉันแต่เป็นเรา
ไม่มีคำว่าคู่แข่งท่านทราบไหมครับว่าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากยกตัวอย่างเช่นถนนข้าวสาร มีร้านอาหารที่เป็นร้านมังสวิรัตินั้นเยอะมากๆเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางยุโรปเนี่ยนะฮะจะชอบในการรับประทานอาหารมังสวิรัติฝีมือคนไทยเป็นอย่างยิ่งครับ